I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
มาถึงแล้วครับผมกับร้านโจโจ้สปีดนะครับผม
หุ้มก่อนป้องกันก่อน
อุ้มทีหลังก็ป้องกันได้
ป้องกันได้
แล้วก็พี่บังพังงาครับตัวขัดแห่งมือดี
เครื่องเซรามิกอย่าลืมด้วยงานดี
พังงาครับผม
ของลายก็ขัดได้
นี่แหละ
นี่เป็นไงล่ะนี่ครับโอ้ตอนนี้โอ้ปิดไม่รู้จะให้ผมเข้าไปทำการขัดป่ะเนี่ย
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าดึง
โจเขาอยู่ไหนพี่ผมบุกเข้ามาแล้วนะพี่ขออนุญาต บุกเข้ามาก่อนนะครับผม ครับพี่โจ
ครับ
พี่โจโจ้ป่ะครับ
โอเคไม่ใช่ครับอันนี้ไม่เดียวมานี่แมนนะ
ไม่ใช่ครับ อ๋อเดี๋ยวนี่แพนเหรอ
แล้วก็ทีมเคลือบเซรามิกที่ตอนนี้โด่งดังที่สุดในโลกนะ เดี๋ยวมาดูพวกค่าพวกนี้ นะครับในการทำเซรามิก
ไม่ใช่คันนี้ทำอะไรเนี่ย
ขัดเคลือบเซรามิกครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของการที่มันจะเลอะจะด่างจะดำนู่นนี่นั่นฮะ
อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับ
เบิร์กแมน650ครับ
นี่ครับรถเบิร์กแมน
ครับ
อันนี้หุ้มฟิล์มไปแล้วด้วย
หุ้มฟิล์มแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวจะเคลือบเซรามิกทับเลยนะครับตรงนี้
โอเคครับ let's go
世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP。
ครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับทีมงานมาริแคร์ครับทีมงานมาริแคร์สัญจร วันนี้มากับ ปู่พี่โจโจ้ช็อปครับผมผู้ว่าซาฟารีเวิร์ครับแล้วก็พี่บังพังงาเช่นเคยครับกับวลีเด็ดนะฮะ
ใช่
วลีเด็ดแบบไหนครับพี่บังฮะ
ของลายก็ขัดได้
เอ้า
แล้วก็วันนี้เบิร์กแมนครับของพี่โจโจ้เองซึ่งไปตะลุย ที่พิษณุโลกมานะครับมีค่อนข้างมีแมลงนิดนึง มี เขาเรียกอะไรฮะ ภาพของแมลงเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวชัดชี้ชัดเลยนะครับชัดเจนมากเลย เดี๋ยวเราจะเสกให้หายไปเลยนะครับขัดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเซรามิกทับครับ
อันนี้เป็นการขัดตามซอกเล็กๆนะครับผม ตามซอกที่ว่าเครื่องขัดเราเข้าไปไม่ถึงนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับเหมือนเดิมครับตัวไม้แคะหู สังเกตได้ว่าฟองน้ำดำปี๋เลยนะครับ ต้องมีขี้หูเยอะนะครับ
ครับเอามายัง
มาแล้วครับผม
เฮ้ย ครับสวัสดีครับ มีบุหรี่ด้วยฮะวันนี้มาหากบไม่ใช่ฮะมาร้านพี่โจโจ้อีกแล้วนะครับกับเบิร์กแมน650 ซีซีครับกับการเคลือบเซรามิกของพี่บังพังงาฮะ นี่ฮะตัว Black Sapphire ตัว10 พัทฮะ H อะไรนะ 10 H plus บวกครับบวกครับ
พัทนะครับผม แล้วก็มีแบบรองมาตรฐานจาก
SGS ประเทศอเมริกาครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ฮะส่วนพวกผมเดี๋ยวขออนุญาตไปหากบก่อนครับ
หากบหรือติดฟิล์ม
อบเสร็จกลางคืนไปตับ
อ้าวใช่เหรอ เคลียร์นะเดี๋ยวเคลียร์
ฟุตบอลติดซาฟารีครับ
ซาฟารีเวิร์
ซาฟารีเวิร์ฟุตบอล
ซาฟารีเวิร์นี่คืออะไรอ่ะ
ซาฟารีเวิร์ก็พวกขังหมีขังลิงอะไรฮะ พวกขังกอริลลาพวกอะไรพวกนี้ที่เขา
ขังหมีขังอะไร
ขังหมีก็มีหมีด้วยนะฮะเอาไปบังยิ้มทำไมฮะ
<laughs> จบแล้ว
คือเป็น สวนสัตว์ย่อมๆนะครับซาฟารีเวิร์ที่ร้านพี่โจ้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ
โอเคซาฟารีเวิร์ แล้วก็วันนี้มีหลายลำเลยนะครับที่มันต้องมาติดฟิล์มนะครับผม
ครับ
มี XADV นะครับ
ฝากร้านพี่โจโจ้ด้วยครับกับรถอยากมีวัดม้าอยากวัดรอบอยากขึ้นไดโน่นะครับมาที่นี่ได้เลยครับพี่โจโจ้ช็อปนะครับพิมพ์แค่นั้นเองฮะ
โจโจ้สปีดไม่ใช่โจโจ้ช็อปเห็นไหม
โจโจ้ สปีดครับขออนุญาต
โจโจ้สปีดนะโอเค ก็เป็นชื่อที่เขาบอกจิงโจ้เลย
จิงโจ้มั่งมี
ก็คือรถกระโดดอ่ะ
ฝั่งนู้นก็มีเลี้ยงหมีด้วย
เอาอีกแล้ว <laughs> อันนี้ครับหมีหรือหมา เราจะมารีวิว
มาที่ เรียก
ไงโอ้
คุยง่ายว่าเราสอนง่ายครับ
โห สุดยอดจัดแล้วนี่ชื่ออะไรครับขอสัมภาษณ์ครับ
ไอ้มีตังครับไอ้มีตัง
อันนี้ชื่ออะไรครับเอามีตังค์ไหมครับโห ฝากด้วยนะครับกับช่อง YouTube มันนี่แคร์
ครับ
แล้วก็ Facebook พี่มะเดี่ยวมันนี่แมนฟรีมุมไฟ
เฟซบุ๊กฟิล์มหุ้มไฟครับมันนี่แมนครับแล้วก็
พุ่งก่อนป้องกันก่อนนะ
พุ่มทีหลังก็ป้องกันได้
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็งานเคลือบเซรามิกดีๆครับเพียงแค่พิมพ์ว่ามันนี่แคร์ปุ๊บมันจะขึ้นฟีดข่าวเลยนะ
ก็พี่โจฝากร้านได้เลยนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ใน YouTube อยู่ฟุตบอลฮะ
อยู่คูบอลครับ อยู่รามอินทราอยู่ซาฟารีเวิลด์ครับหน้าสวนสัตว์
เช่นเคยครับผม
You know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
はい、私テリヤキボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ。